สวัสดีค่ะ วันนี้มีเอ่ออาจารย์มดแดงนะคะ ดูลายเท้าค่ะ ครั้งแรกของหนูเลยค่ะเอิ่มอาจารย์มาเยี่ยมที่ George Mason เนี่ยค่ะ มีหลานอยู่ที่นี่ แล้วก็หนังสือเนี้ยซื้อที่เมืองไทยค่ะ ก็ตอนนี้คือได้จับอันจริงแล้วค่ะ โหอาจารย์ดูแบบว่า ลึกซึ้งมาก
ยินดีได้พบกันนะคะ
ครึ่งครึ่งชั่วโมงนี้แบบว่าทั้งชีวิตแบบว่าเปิดเปิดสมุดแบบโอ้โฮให้กำลังใจเยอะมากแล้วก็ไปมูที่ไหน ดีมากเลยค่ะ แล้วตอนนี้อาจารย์มีออนไลน์นะคะ สามารถเช็คได้นะคะ เอ่อจะ put the link เอ่อที่ที่ description นะคะ ก็สนใจก็ซื้อหนังสืออาจารย์เปิดนิดนึง ว้าว นี่แบบว่าหนังสือใหญ่มากเลยนะคะ แบบว่านี่ แบบ โอ้โฮแบบ หนาคุ้มค่ามากเลย เพราะว่าเป็นแบบ เอ่อ ประสบการณ์อาจารย์จริง แล้วก็แบบว่าที่ดูมาแบบ พุทในเล่มนี้เพื่อไม่ให้หายไปไหนนะคะ คืออยากให้ทุกคนลองดูนะคะ คือแม่นจริง ๆ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
สวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ